อิ่มจุกๆ ย่านตลาดบางแวก หกสิบสอง กับร้านเต็งหนึ่งหมูกระทะจิ้มจุ่ม เก้าสิบเก้า ทั้งของทอดกับหมูกระทะร้านนี้เด็ดจริง มีป๊อปคอร์นคั่วใหม่ทุกวัน มีข้าวผัดแล้วก็มีหยกด้วยร้านนี้เปิดบริการทุกวันตั้งแต่
ซึ่ง
สี่โมงเย็นถึง ห้าทุ่ม และนั่งต่อได้จนถึงเที่ยงคืนว่าแล้วก็ไปตักของรอเตาและน้ำจิ้มสามสูตรพิเศษกับน้ำจิ้มสูตรทางร้านเต็งหนึ่งน้ำจิ้มสุกี้และน้ำจิ้มซีฟู้ดของทะเลก็จะมีหอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆตักไปพร้อมกับผักสดและเห็ดเข็มทองหมูกระทะของร้านนี้หมักได้เนื้อนุ่มมากแถมยังมีน้ำซุปให้เราเลือกด้วยค่ะ
ว่า และ ของ ที่ หมู แถบ
จะเป็นน้ำซุปชาบูน้ำดำแล้วก็น้ำซุปแจ่วฮ้อนแบบร้อนแรงเรียกได้ว่าอร่อยไม่แพ้กันสำหรับสองน้ำซุปนี้ทั้งเข้มข้นแล้วก็รสชาติจัดจ้านดีจัง
เรียก
จุดเด่นของร้านนี้น่าจะเป็นน้ำซุปแล้วก็การหมักหมูที่นุ่ม แถมยังมีน้ำจิ้มอีกสามรสชาติที่อร่อยไม่แพ้กัน ร้านนี้เป็นร้านบุฟเฟ่ต์เพียง เก้าสิบเก้า ก็อร่อยแบบจุกๆแล้วแถมยังนั่งกินไปกระทะดำก็เปลี่ยนกระทะได้น้ำดื่มเป็นแบบ
แถม น้ำ
refill เพิ่มเพียง สามสิบเก้า มีทั้งน้ำพลั้นน้ำสมุนไพรและน้ำอัดลมเก้าสิบเก้า
เก้า แค่
กินแบบจุกๆไม่จับเวลาด้วยหมูกระทะเสร็จแล้วอย่าลืมของหวานอร่อยๆด้วยค่ะ
กิน
ร้านนี้จะเป็นหวานเย็นค่ะเลือกจะเป็นน้ำแดงน้ำเขียวได้หมด
เลือก
ตามใจแวะกินมาได้ที่ร้านนี้ แวะเลย อร่อย